ว้ายตายแล้วคุณพี่คะ ต้องบอกว่าเปิดฉากมหากาพย์ความบันเทิงเริงรมย์ผสมความระทึกขวัญสั่นประสาทกัน ชนิดที่ว่านั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียวค่ะงานนี้ เพราะเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เรียกว่าวงแตกกระเจิงอย่างแท้จริง ในพื้นที่ป่าโล่งกว้าง ที่มีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นเป็นพยานปากเอก ฝุ่นตลบอบอวนฟุ้งกระจายไปทั่ว จนแทบมองไม่เห็นทาง เสียงตะกอนแจ้งข่าวกันโวยวายดังระงม ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่จับใจความได้ถึงความตื่นตระหนกสุดขีด เหมือนผึ้งแตกรังไม่มีผิด เพราะอะไรทราบไหมคะคุณพี่ ก็เพราะพ่อหนุ่มหล่อตัวอันตรายระดับบอสอย่างเจ้าเวหา เอฟ สิบหก ของฝ่ายไทยเราเล่นบทโหด กะว่าจะวนกลับมาแจกของชำร่วยรอบสองแบบจัดหนักจัดเต็ม ทำเอาเหล่าทหารหรือคนที่อยู่ตรงนั้นที่ตอนแรกอาจจะยืนเก๊กท่ากันอยู่ ถึงกับต้องทิ้งมาดเข้มๆสลัดภาพลักษณ์ทิ้งไปหมดสิ้น วิ่งหาที่กำบังกันจ้าละวัน เรียกว่าวิ่งกันป่าราบชนิดที่ไม่คิดชีวิต ขาขวิดกันอุตลุดฝุ่นตลบยิ่งกว่าพายุเข้าเลยค่ะ ภาพที่เห็นคือความโกลาหลแบบสุดขีด ตัวใครตัวมันกันสุดฤทธิ์ เพราะทุกคนรู้กิตติศัพท์ความแม่นยำของพี่ไทยเราดีว่า ถ้าพี่เขามาเยือนเมื่อไหร่ รับรองว่ามีของฝากชิ้นใหญ่ลงมาตุ๊บตับแน่นอน ใครช้าก็คือจบข่าวค่ะ จากความวุ่นวายระดับสิบกะโหลก ก็ต้องรีบตัดภาพมาให้เห็นผลงานชิ้นบัวแดงที่เมืองโอเสม็ดกันบ้าง ตรงนี้เห็นชัดๆเต็มสองตาเลยค่ะว่า เป็นตึกสูงใหญ่ลักษณะเหมือนหอพักหรือตึกแถว ที่เขาเมาส์มอยกันให้แซดว่า เป็นรังบัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตัวแสบ ที่แอบเนียนดัดแปลงตึกหรูให้เป็นฐานปล่อยโดรนและคลังอาวุธ หวังจะใช้เทคโนโลยีเล่นงานเรา แต่หารู้ไม่ว่าฝ่ายไทยเรานั้นสายตาเฉียบคมยิ่งกว่าเหยี่ยว ส่งหน่วยทหารราบจัดชุดใหญ่ด้วยปืนคอ หรือเครื่องยิงลูกระเบิด เคาะประตูบ้านทักทายกันแบบถึงลูกถึงคน ผลลัพธ์คือความแม่นยำระดับจับวาง ลูกระเบิดลงกลางวงเป๊ะๆ จนควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากตัวตึกอย่างเกรี้ยวกราด เปลี่ยนออฟฟิศไฮเทคให้กลายเป็นเตาอบขนาดยักษ์ในพริบตา สภาพตึกที่เคยตั้งตระหง่านตอนนี้ดูไม่จืด เหมือนโดนรมควันไล่ที่แบบถอนรากถอนโคน เรียกได้ว่างานนี้แก๊งมิจฉาชีพคงเข็ดขยาด ไม่กล้าแม้แต่จะยกหูโทรศัพท์ไปหลอกใครอีกนานเลยทีเดียวค่ะ สะใจคนดูอย่างเราๆจริงๆค่ะคุณพี่ ขจัดมารสังคมไปได้เปราะหนึ่งเลยค่ะ ความสนุกยังลามไปถึงพื้นที่ปราสาทตาควาย ที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามใช้ยุทธวิธีซ่อนแอบ โดยถอยร่นกำลังพลเข้าไปหลบภายในพื้นที่ปราสาทหิน และป่ารกทึบ กะว่าจะใช้ความศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทและต้นไม้ใบหญ้าบังตา แต่ขอโทษทีค่ะ งานนี้พี่ไทยเราไม่ได้มาเล่นๆ เครื่องบิน เอฟ สิบหก ผู้ครองน่านฟ้าของเรามีระบบล็อกเป้าที่แม่นยำชนิดที่ว่ามดเดินยังเห็น ก็เลยจัดแจงบินโฉบเข้าไปหย่อนไข่ต้มลูกยักษ์ ลงไปกลางวงปาร์ตี้ของฝ่ายตรงข้ามที่กำลังสุมหัวกันอยู่ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนพื้นสะเทือน ควันดำทะมึนลอยฟุ้งขึ้นเหนือญาติไม้สูงเสียดฟ้า เป็นการยืนยันว่าการซ่อนตัวครั้งนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่า ฝ่ายที่คิดว่าจะรอดกลับกลายเป็นต้องร้องระงม หาทางหนีที่ไล่กันแทบไม่ทัน เล่นเอาป่าแตกกระเจิงกันไปอีกรอบค่ะ งานนี้เจ้าที่เจ้าทางคงบอกว่าเชิญออกไปเคลียร์กันข้างนอกนะจ๊ะ เพราะเล่นกันแรงเหลือเกิน ขยับความมันมาที่มุมมองไฮเทคผ่านหน้าจอโดรนสอดแนมกันบ้าง คราวนี้เป้าหมายคือคาสิโนหรูที่ช่องอาน ซึ่งปกติจะเป็นสถานที่เสี่ยงโชคโกยเงินโกยทอง แต่คราวนี้กลับแจ็คพอตแตกในความหมายที่แตกต่างออกไปค่ะ เพราะสายข่าวเรารู้ทันว่าข้างในซุกซ่อนกองกำลังและฐานบินโดรนเอาไว้เพียบ ภาพจากกล้องตรวจจับความร้อนเผยให้เห็นความวอดวายที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ตัวอาคารคาสิโนขนาดใหญ่กำลังถูกไฟลุกท่วมอย่างหนักหน่วง แสงไฟสว่างวาบทะลุจอออกมา เป็นการเผาทำลายรังโดรนแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ชนิดที่ว่าไม่เกรียมจนสุกได้ที่ ไม่เหลือซากให้กู้คืน งานนี้เจ้ามือคาสิโนคงต้องนั่งกุมขมับ น้ำตาตกใน เพราะนอกจากจะเสียรายได้มหาศาลแล้ว สถานที่ทำกินยังกลายเป็นจุนไปต่อหน้าต่อตา สมราคาคุยที่ว่าไทยเราแม่นเป้าสุดๆค่ะ เห็นแล้วต้องร้องว้าวกับความเด็ดขาดนี้เลยค่ะคุณพี่ และฉากจบที่ต้องบอกว่าเป็นตลกร้ายที่ฮาที่สุดใน สาม โลก คือช็อตของรถเสบียงฝ่ายตรงข้ามที่ขับมาตามถนนลูกรังอย่างมีความหวัง กะว่ามื้อนี้จะนำข้าวปลาอาหารเมนูเด็ดไปเสิร์ฟเพื่อนทหารที่แนวหน้าให้ได้อิ่มท้อง คนขับก็คงฮัมเพลงมาเพลินๆ แต่แล้วจู่ๆก็ต้องเหยียบเบรกจนตัวโก่งหัวทิ่มหัวตำ เพราะถนนเส้นข้างหน้ามันหายวับไปกับตา กลายเป็นหลุมระเบิดขนาดใหญ่ลึกและกว้างขวางทางไว้แบบไปต่อไม่ได้ จะออฟโรดก็คงไม่ไหว งานนี้พี่ เอฟ สิบหก เจ้าเก่าเขาบินมาเสิร์ฟไข่ไว้ตามถนนตัดหน้าไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เป็นการวางแผนตัดเส้นทางลำเลียงที่แสบสันที่สุด ภาพที่เห็นคือความสิ้นหวังของคนขับรถ ที่ได้แต่มองหลุมแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่เสบียงเต็มคันรถแต่ส่งไม่ได้ เพื่อนทหารที่รอเข้าเที่ยงคงได้แต่นั่งท้องร้องมองฟ้าด้วยความช้ำใจ เป็นการปิดจ็อบภารกิจตัดกำลังบำรุงที่เฉียบขาด สุขุมและนุ่มนวลแต่เจ็บแสบสุดๆสำหรับฝ่ายตรงข้าม เรียกได้ว่าโดนทั้งขึ้นทั้งลงอ่วมอรไทยไปตามระเบียบ เห็นแล้วปลื้มปริ่มในฝีมือทัพไทยสุดไปเลยค่ะคุณพี่